บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตสองนะคะวันนี้ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางมาซื้อตั๋วและรอขึ้นรถโดยสารอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ภายในสถานียังคงคับคั่งไปด้วยประชาชนจำนวนมากติดตามบรรยากาศสดกับคุณพรสุดาสงวนสุขค่ะเชิญค่ะคุณพรสุดาคะ
ค่ะคุณธนัญญาคะประชาชนจำนวนมากเริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะโดยตั้งแต่เช้าจนถึงขณะนี้ได้มีประชาชนเดินทางออกจากสถานีขนส่งหมอชิตสองแล้วไปกว่า หนึ่งแสนคนค่ะ บริเวณภายในอาคารที่พักโดยสารค่ะมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศพร้อมใจกันเดินทางกลับภูมิลำเนาไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดวันนี้ค่ะโดยมานั่งรอเพื่อขึ้นรถโดยสารประจำทางหลายคนบอกนะคะว่าที่ต้องเลือกเดินทางในวันนี้เนื่องจากต้องการเดินทางล่วงหน้าก่อนวันหยุดยาวเพราะกลัวค่ะว่าจะไม่มีตั๋วโดยสารและต้องการกลับไปพักผ่อนต่างจังหวัดหลายวันค่ะ
มันหยุดหลายวันมาก แต่ว่าวันนี้กลัวติดเพราะว่าหนึ่งมันเป็นวันศุกร์แล้วก็มันมันเริ่มวันแรก ก็กลัวอยู่แต่ก็ไม่มีตั๋วรถนะ
ติดแน่นอนครับ วันนี้ก็น่าจะติด เพราะว่าส่วนมากก็ออฟฟิศเริ่มจะ ทยอยกลับกันแล้ว กลัวรถติดครับกลัวพรุ่งนี้ไม่มีรถเดิน ไม่มีรถกลับ ปกติรถจะเต็ม
ขณะเดียวกันบขส.ยังได้เพิ่มจุดปล่อยรถโดยสารอีกสองแห่งคือที่กรมการขนส่งทางบกจตุจักรและที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีให้กับผู้ที่จะเดินทางสายเหนือและสายอีสานค่ะ สถานที่ภายในกรมการขนส่งทางบกในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่นี้จะกลายเป็นจุดการปล่อยรถโดยสารประจำทางในเส้นทางสายเหนือและอีสานเพื่อช่วยลดความแออัดของจำนวนรถที่มีมากขึ้นหลายเท่าตัวรองรับผู้โดยสารวันละหลายแสนคนที่เตรียมเดินทางออกจากต่างจังหวัด โดยในปีนี้บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.
เขาเรียกว่าจุดจอดรถของเราอยู่แล้วจอดรังสิตนะครับซึ่ง
ได้จัดแผนการเดินรถเพื่อเตรียมรับมือกับความหนาแน่นของประชาชนและจำนวนรถยนต์โดยสารหลังจากพื้นที่โดยรอบสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตทำให้ต้องมีการปิดกั้นพื้นที่ในบางจุดทำให้เกิดความไม่สะดวกในการเดินทางบขส.จึงได้เพิ่มพื้นที่กรมการขนส่งทางบกและสนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีเป็นจุดรับส่งผู้โดยสารเพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มความรวดเร็วในการเดินทาง
ในช่วงเทศกาลก็จะมีการเดินทางของพี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวนมากนะครับหากเราไม่เพิ่มจุดบริการนะครับก็ผมว่ามันจะเป็นปัญหาในเรื่องของการติดขัดด้านการจราจรพอสมควรทีนี้เราก็เลยมีการที่ขอความร่วมมือไปยังกองทัพอากาศนะครับโดยความกรุณาของคณะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ในเรื่องของการนำรถไปออกที่สนามกีฬาทูปะเตมีอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่รอบๆบริเวณนะครับสามารถเดินทางไปขึ้นรถได้ที่จุดนั้นด้วยนะครับ
ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ บขส.ได้จัดเพิ่มเที่ยวรถให้บริการจากปกติวันละประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย เที่ยว เป็น เจ็ดพัน เที่ยว รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึงวันละ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน คน ซึ่งการเดินทางออกต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก ผู้ขับขี่รถสาธารณะเป็นส่วนสำคัญในการนำผู้โดยสารถึงจุดหมายได้อย่างมีสวัสดิภาพ
ที่สถานีขนส่งหมอชิดสองแห่งนี้ยังได้ดูแลความปลอดภัยแก่ผู้ที่จะเดินทางด้วยค่ะ โดยพนักงานจะตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์แก่พนักงานขับรถ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ คุณธนัญญา
ค่ะขอบคุณคุณพรสุดานะคะ